บอกกันแต่ยูเรีย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องพ่อแม่ฮักแพงนะครับ วันนี้มาย่างตลาดนะครับผม
อยู่ไสเงียบ
ได้กันเอง
เอาวันนี้แปดช่อง
เออ มาเบิ่งผลไม้นะครับ ไปไหว้แม่ย่านางรถนะครับผม นี่ลูก นี่ลูกบักสมลูก ไปไหว้แม่ย่านางรถ เอาแต่ละอันก่อนแต่ละอย่างก่อน นี่โอ้ยอดหอยแมงภู่ ไอ้เกอร์คือได้ยินว่าสิลดหุ่น
ลดหุ่นจริงวันนี้กินนิดเดียว
อ่า
เดี๋ยว
นิดเดียวนิดเดียวเด้อ
ไว้ที่เป็นโลโก้
เออ เป็นสีอะไรอยู่
เรามีโลโก้โลโก้อะไรที่เป็นลิขสิทธิ์
ได้อยู่นะว่าเป็นหยัง โอ้ชวนแบ่ง
ได้ไหมคะ
อันนี้คือของโปรดหนูนะคะ
มันเหมือนน้อยจะดู
หน่วยใหญ่แท้ หน่วยใหญ่ใช่ปะ นี่ผลไม้แบบนี้อันนู้นดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้
คือเนาะ คือเนาะ เหมือนปากเลยปากกระจับ
เขาบ่ค่อยจะแบบว่า
ปากกระจับ
มาถ่ายแบบ
แมน
กับตลาดนี่
เขาบ่ค่อยได้ย่างตลาดแบบนี้เด้ มีแต่ทายน้ำหนางานน้ำโดมน้ำหยังไปสินะ
ไปนั่นไปนี่ไม่ได้ไปตลาดจักเกีย
แต่ว่าตลาดแบบจังซี่ตลาดนัดว่าไงซะเนาะ ตลาดนัดคลองถมตลาดนัดนี่มันแรงเขาบ่ค่อยได้มาเนาะจังซี่
30 ปี
โอ้หุ่นเนี่ยพักหญ้าขาหุ่นไหมครับนั่นเห็นบ่คำศัพท์ภาษาพื้นบ้านว่าพักหญ้าขาหุ่นเห็นบ่นั่น โอ้ย
มันบ่ดี
ขอถามคำหนึ่ง
ทำ
มีใครถูกหวยบ้างคะ
เอาพอดี
เออทำไมไม่
ที่หนูว่าดีปอกได้ไงเออพอแล้วล่ะ
พ่อแม่ดิ
พอแล้วล่ะ
แต่ว่าดีคือ ตั้งแต่
ใครถูกบ้าง
บอกอะไรไม่ใจยาก
แดนเซอร์นะคะที่บ้านพักถูกกับรถน้องฮักแพงเยอะมากวันนี้
ใครถูกบ้างนี่ดีนะสมหน้าคนถูก
ถูกอยู่ครับพ่อได้ปนอยู่พ่อได้แกงซะคันว่าปนก็สิหน่อยโพด
โตดบอก
มีโตดมีสองตัวทั้งบนทั้งล่างครับถูกเลย
คนหมานเนาะ เป็นจังไดเนาะทำบุญไปดี
เดี๋ยวเราหาวันไปทำบุญ
มื้อนี้ไปฟังซ้ายเด้อไปฟังซ้ายฟังซ้ายมื้อนี้ฟังซ้าย
ฟังซ้ายอาจจะเป็นเลขกุญแจก็ได้
เพื่อนบ้านฝั่งซ้าย เอาแบบพ่อได้ฟังได้หัวนะครับอย่านี่เด้อ มีสม
องุ่นกับส้ม
ชิมได้ไหม
ส้มมีส้มป่ะจ๊ะ ส้มมีบ้าน
อยากซิม
นี่
เดี๋ยวบ่ถ้าเทียมีร้านอื่นอีกนำไปเบิ่งมีข้าวมีกล้วยจังซี่ไหมลูก
บ่บอกสมมติเอาไปกินเรื่องไปยังเอาไป
ไปไหว้ลูกไปไหว้
สามอย่างห้าอย่าง
ไปไหว้แยกแยกก็ได้แยก
คนกินมาล่ะ
โลนึง
เอาหน่วยใหญ่ลูก
เออเลือกหน่วยงามๆลูกเลือกหน่วยงามๆลูก เข้าไปไหว้แม่ย่านางรถน่ะเอาหน่วยงามๆลูก
หวานเจนเขากินได้บ่
ได้อ่ะพอแล้วล่ะ
ถูกจริง
ได้แต่รสชาติบ่คือ
อันเล็กอันน้อย
แม่นอีหลีดิ
ถูกต้องถูกต้องแม่นแม่นแม่น
อีก2 ขีดโล
เอาอันน้อยเดียวเท่าตัวสั่น
หน่วยงามไม่ได้ครับหน่วยสวยๆเนี่ยเอาสวยๆคือแม่ค้าล่ะครับ
แม่นครับ
อืม
ก็ถึงใจ
นี่ เอาสวยๆคือแม่ค้าแล้วของนี่บ่ธรรมดาเด้เสียผู้สาวนี่คักเด้นี่ก็ได้โอ้โอ้พุ่นโอ้ยดาราอยู่พุ่นโอ้ยดาราช่องเขาอยู่พุ่น
ดาราไทยกันเอง
อุ้ยน่ารักมาก
โอ้โทษๆครับอุ้มเนี่ยอุ้มเนี่ยอุ้มเนี่ยขออุ้มเนี่ยครับนั่นขออุ้มเนี่ยตาฮักเถอะ
ตลาดกระบาด
อุ้ยน่ารัก
พันอะไรอ่ะ
อุ้ยตาไม่สวยแต่ว่าตา
ตาสวยด้วย
ปลอม
อันเท่าไหร่คะ
เอาไปหยาดกันกับเมีย <laughs> ตามหาน้ำกันแต่กับเมียโอ้นี่ดาราช่องเขาอยู่นี่เมื่อกี้เขา
แม่น
ย่างไอ้พุ่นเนาะ
เขาไปไทยกันเองนะ
น้ำผู้สาวบางหันบ่จักเออไอ้ป๋องนี่ป๋องนี่ป๋องนี่ไว้เหี้ยเด้กับผู้สาวป๋องนี่
แน่ๆจะเข้าย่างไป
เก้าเหลี่ยม
ซื้อวีซื้อวีให้เว้ยแน่
เขาได้แล้วนะครับนี่ใช่ล่ะโอ้โอ้เมียถือไปแล้วโอ้น้ำไอ้ป๋องพุ่นมีสาลี่มีบักสมมีแอปเปิ้ลเกี่ยวมังกรนะครับแล้วก็ไปแวะเซเว่นซื้อธูปซื้อธูปซื้อน้ำเปล่ามีเพิงพร้อม
ไม่ใช่น้ำผึ้งนะ น้ำผึ้ง
น้ำเพิงน้ำเพิงมันเดินตลาดนัด
หลากหลายนึง
โอ้น้อย
เยียบ
คู่เท่าไหร่คะ
คู่ละ10 บาทลูก
จ้าบอกค่ะเดี๋ยวขากลับไปก็ได้ค่ะจ้า
ไปได้รองเท้าใส่ไปซ้อมนะครับนี่เวลาเต้นเดี๋ยวเอาไปใส่น้ำนะครับ แหม่เจ้าของเสียงแว่วๆ โอ้ เสื้อผ้าแนวอยากแนวกินหลายๆ ครับ ตลาดที่นี่ ตลาดเส้นมาท่าพระนะครับ นี่ครับ
อยู่บ้าน
ไป
มากินอันนี้ วุ้นเส้น ผัดวุ้นเส้นไม่อ้วน วุ้นเส้นไม่อ้วน
อุ้ย ใส่เสื้อพวงคนละสีเนาะ
วุ้นเส้นอ้วนไหมคะ
ไม่อ้วน
วุ้นเส้นอ้วนป่ะพ่อ
จากแล้ว
วุ้นเส้นทอด
นี่แหมคนละสีแหม
วุ้นเส้นทอดมาจากโตเกียว
ใส่ปลาสโลง
เอ้า ใส่ทำการแสดงได้นะคะ
เสียมากระเลี้ยงนี่นะ
เอาไว้ไลฟ์สดเนาะ แพงเอาไว้ไลฟ์สด
มากินนี่ครับ
อยู่บนได้
กิน
กินอะไร
เอาหยังบาดนี่
โอ้ย อยากกินหอยทอด
อ้วนเอาไหม
ผัดหมี่บ่
กินบ่ดิ
โอ้ หอยทอด
กินบ่
กินแล้วผอม เอากล่อง
<laughs> กินแล้วผอมมาแล้วเนอะ
บ่อ้วนดอกวัน
คันว่ากินแล้วอ้วน แม่ค้าจะบ่ได้ขายดิ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอื้อยจัดให้ เอาแบบหอบเลย
นี่คืออะไรอ่ะ
ห่อไข่
เส้นเล็ก
อะไรเอ่ย
ผัดไทยนี่แหละ จะเอาไข่
อ๋อ เก่งมาจ่ายเงินให้น้องแม่
เส้นจันทร์เหรอหรือเส้นอะไร
พี่นุ๊กเอาไปกี่ห่อเนี่ย
เอาไปพอได้กิน พอ
ไม่รู้ กินเด้อ พี่เอาเส้นอะไรเนี่ย วุ้นเส้นสองห่อ มีอีกไหมวุ้นเส้น
วุ้นเส้นหมดแล้วค่ะ เหลือแต่
ลงเลยค่ะ ลงแล้วหนึ่งคลิป หัวหลกมากดนี้ออกให้เต้หน่อย
เรามีงบซื้อของนะคะวันนี้ แต่ว่ารู้สึกว่าจะเกินงบแล้ว
เรียน
ศูนย์ไปอย่างทุกคนซื้อตาม
นี่นะครับ นี่แนวใดแล้ว นี่แนวไหว้แม่ย่านางนะครับ มื้อแลงนะครับผม
ไม่ต้องลบ
แนวไหว้แม่ย่านางมื้อแลง
ขายน้ำเด้อ
เดี๋ยวว่า
นั่นแหละ
เบิ่งเวลาหน่อย
เอา คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ